สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนกับช่องน้องฟิว Happy Channel แล้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยน้องฟิวไม่ได้มาเล่นเกมนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ชะอำกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่เทศกาลว่าวนานาชาตินะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยจะมาทำคลิป1วันที่ชะอำทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวติดตามดูกันด้วยนะคะ นี่ข้างหลังของเราก็จะเป็นว่าวนะคะ ทุกคนอาจจะย้อนแสงนิดนึงนี่ ว่าวยักษ์ทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยจะซื้อว่าวมาเล่นด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาดูนะคะว่าที่เทศกาลนี้เนี่ยมีว่าวแบบไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ขายว่าวมีหลายแบบมาก ฝั่งนู้นก็มีนะคะ แบบมีหลายแบบมาก
สวยมากเลยนะ
สีสดนะ
ใช่
พี่ฟิล์มนี่
พี่ฟิล์มจะถืออันนี้เหรอ
ค่ะลองถือดู แล้วก็ตรงนั้นนี่แค่นี้พอแล้ว
เนี่ย
โอ้ที่นี่ว่าวมีเยอะมากเลยนะครับ โหว่าวปักเป้าปะเนี่ย ว่าวงูก็มีแม่โอ้โหหางเขาสยายเต็มเลย
แบบเนี้ยรู้สึกเวลาเขาแบบอยู่บนข้างบนอะไรเงี้ยมันจะสวยอะจะเห็นหางแบบพลิ้วนี่อันนี้งู
เป็นเร็วใช่ไหม
ดีอ่ะ
สวยมากเลยนะฟิล์มนะ
ใช่
อุ้ยฝั่งโน้นยังมีอีกนะ
แม่ฝั่งนี้ว่าวอะไรว่าวงู
ใช่ดู
โหนี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
นี่ข้างหลังข้างหลัง อยากชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อ้าว
เป็นไงตามเทรนหน่อย
ใครชี้อะไร
อ้าวก็ฟิวจะสั่งอันนี้ไม่ใช่หรอนี่เลย
ใช่ก็คือเพิ่งเดินมานะคะแล้วก็เจอ corn dog ทุกคนก็สั่งไปก็จะเป็นไส้ชีสล้วนนะคะแล้วก็แป้งก็เป็นมันฝรั่ง
ใช่แต่ว่าที่นี่มีทั้งเกล็ดขนมปังแล้วก็มาม่าด้วย
ใช่เป็นเสร็จรวมก็79 บาท
ใช่
เดี๋ยวจะกินแบบยืดยืดไปเลย
เดี๋ยวฟิล์มจะแย่งน้องฟิวทาน
วิครึ่งครึ่งไงโครงการคนละครึ่ง
นี่
เอา
ตกแต่งเอาอันเดียว
ใช่แล้วข้างหลังนะคะก็จะเป็นซุ้มอาหาร
ใช่เป็นบูธเต็มไปหมดเลย
งั้นก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนั่นเดี๋ยวเราเอามาให้ดู ได้แล้วทุกคนนี่ ดูดิเน้นๆเลยทุกคน มา ชิมกันนะคะทุกคน corn dog
ว้าว
นี่ corn dog มา โอ้โหโอ้โหหนามาก
ต้องรีบกินแล้วแหละอยากรู้ว่าจะยืดขนาดไหน
ใช่มันจะไม่ยืด อืม
โอ้เป็นครั้งแรกที่ทานออกมาแล้วยืดขนาดนี้
โอ้
ฟิวเดี๋ยวพี่ไปถือแล้วอยู่ตรงทะเลให้
คือเมื่อเคยชิมแป้งแบบนี้ครั้งแรกที่มันมีแบบเป็นเหมือน มันฝรั่งอยู่ข้างนอกแล้วมันแบบเฮ้ยมันหอมมันอร่อย
แปลว่าดีใช่ไหม
ดีมากทุกคนก็
บอกต่อเลย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวเราน่าจะจัดอีกสักไม้หนึ่งถ้ายังไม่หมด
กัดไม่ได้
ได้ นั่นแหละ
ยืดยืด
อร่อยมาก
เจ็บฟันเราก็จะกินอร่อย
ของขึ้นชื่อจังหวัดเพชรบุรีเองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็
คืออยากจะบอกนะคะว่า corn dog เมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวน้องฟิวกินหมดแล้วนะคะแล้วก็เมื่อกี้
สามารถที่จะซื้ออาหารแล้วก็นั่งทานได้มีโซนนั่งทานด้วย
พ่อแม่พี่ฟิล์มนะคะไปซื้อของมาแล้วแม่ก็กลับมาก่อนแม่ได้เป็น
ทานไปด้วยชมว่าวไปด้วยโอ้อะไรจะมีความสุขขนาดนี้แล้ววันนี้ลมแรง
ไอติมค่ะ น้องฟิว
แป๊บนึงไหม
มาก
ใช่ค่ะ
อากาศดีมากเขาบอกว่า
ไม่หวานมาก
เพชรบุรีแล้วก็ตัวหัวหินเนี่ย
ไอติ
สดชื่นดีทุก
ใกล้ๆกัน
มกะทิ
คน
เป็นสถานที่ตากอากาศอันดับหนึ่งเลยหรืออันดับต้นๆของคนไทยตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะ
แต่ว่าน้องฟิวยัง move on จาก corn dog ไม่ได้นะคะทุกคนมันอร่อยมาก คือกินไปคนเดียวหมด
ใช่ค่ะแล้วที่นี่นะคะที่หาดชะอำแห่งนี้เนี่ยก็
แบบแป๊บเดียวเองนะ
ซื้ออีกไหมล่ะ
เป็นหาดที่เรียกว่าถึงจะโด่งดังแต่ก็มีความสงบอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวขากลับนะคะทุกคนค่อยซื้อไปกินบนรถเพราะตอนนี้ยังอิ่มอยู่
ครับ
อาหารทะเลก็จะไม่แพงด้วย
โดนเลอะเลย
ใช่
มันอร่อยไหมทุกคนแบบ
ถ้าเทียบ
สดๆ
กินไม่
แล้วนะ
เลย
สนใครกินเอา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 
คะกับ เมืองทะเลหาดทะเลอื่นๆนะคะในประเทศไทยของเราเนี่ยก็แนะนำเลยที่นี่นะดิฉันก็มากับ
นั่นแหละเมื่อกี้แม่บอกว่าเดี๋ยว พ่อกับพี่ฟิล์มนะคะกำลังมาซื้อ
ครับ
ที่บ้านบ่อยๆเหมือนกันตอนเด็ก
ยำไข่แมงดางั้นเดี๋ยวพอ
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมยำไข่แมงดากันเน้นๆเลยอ่ะ
โอ้ดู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  เนี่ยอยากได้กระจุกนี้
นี่ขับรถมา 2 ชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้เลยใช่ไหม
ใช่ โอ
เอาเลยได้ไหมอ่ะ
้
เอาเลยดีรออะไรอ่ะ
อ๋อ
เขาขอตัวแบบไข่ๆเนี่ยแม่เราจะหาร้านแบบนี้ได้จากไหน
โอ้โห
ดู
ไข่เน้นๆเลยใช่ไหม
เฮ้ย
แม่ถึงบอกว่าต้องมาชะอำไง
ใช่ไหม
ชิม
หืม
เป็นไงบ้างพี่ฟิล์ม
มันอ่ะ
กรึบๆเลยใช่ปะ
อืม ถ้ามีความเผ็ดกว่านี้แซ่บแต่เนี้ยคือถือว่าดีแล้ว
กลางๆใช่ปะเป็นไงบ้างแม่
อืม
กินได้
มันยังไม่จัดเท่าไหร่
อืมใช่นั่นแหละแต่ว่าโอเคแล้วสำหรับตัวเนื้อที่เขาให้มาอะไรเงี้ย
พี่เขาทำเผื่อหนูไงเผื่อหนูเพศ
อืม
อืม
พี่เขารู
ก้ลางๆไว้ก่อนใช่ไหม หืมเป็นไงบ้างไข่แมงดา
อร่อยมันอ่ะ
มัน
เคี้ยวเพลิน
พ่อว่าไข่ในเรื่องเนี้ย
อืม ถูกใจ
ไข่เยอะ
อุ้ยแม่ข้าวเผ็ดอะชอบจัง
ตักไปทางไหนก็เจอแต่ไข่
ปกติเนี่ยที่เราไปกินเนี่ยเครื่องเขาจะเยอะใช่ไหม
อือหือ
แต่ที่เนี้ยคือไข่อ่ะเยอะกว่าเครื่อง
เพราะเราสั่งตัวใหญ่
ใช่ไหมแม่แล้วไข่เต็มๆไม่มีหมกเม็ดเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
มาเน้นๆเลยนะครับนี่เลยนะโอ้โหถูกใจพี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับ แล้วอย่างอื่นนะอร่อยไหมน้ำ
แบบว่า
corn dog หนูกินหมดแล้วนะคนเดียว
เอ้า
ระหว่างรออ่ะ หมดไปแล้วใช่หมด
อร่อยอะดิ
เราไม่ได้เดินนานนะจริง
แบบหมด
นา
ๆ <laughs> หรอ
น
<laughs> แต่ฟิวกินไวเปล่า
ใช่แล้วเมื่อกี้ที่ฟิล์มบอกพ่ออะอะไรนะนมสดโกโก้ลาวานี่ข้างบนเป็นลาวาแต่ฟิล์มอะคนไปแล้วแล้วแบบมันดีมากเข้มข้นมาก
เพราะว่าตรงเนี้ยบรรยากาศดีมากเลยนะแม่
ใช่ลมพัดตลอด
ซื้อของมานั่งกินใช่ไหมอยู่ริมหาดแล้วมองไปอีกฝั่งนึงนะครับเขาก็จะเอาว่าวมาโชว์นะเห็นไหม ใช่ครับบรรยากาศดีมากนะดูดิแม่โอ้โหว่าวขึ้นเต็มเลยอ่ะ ไฮไลท์อ่ะมันเหมือนแบบเขาค่อยปล่อยออกมาทีละตัวทีละแบบใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เขาปล่อยพร้อมกันไม่ได้เพราะคนเขามีน้อยเขาก็ต้องทยอยปล่อย
หรือบางทีเนื้อที่อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องดูแรงลมด้วยแบบควรปล่อยขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าว่าวอันหนึงใหญ่มาก
ใช่ไหม อย่างฝั่ง ฮะอย่างฝั่งเนี้ยก็จะเป็นสัตว์ทั้งนั้นเลย
อืม
มีหมามีปลามีแมวเห็นว่ามีด้วงใช่ไหม
อือหือ
ใช่ค่ะ
ปลาปักเป้า
แล้วตรงโน้นเขาปล่อยอะไรกันอีกน่ะเห็นปล่อยอยู่
กำลังนะฝั่งเนี้ย
ใช่ไหม มาค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องฟิวจะมาชิมกะละแม
ใช่แล้วคือตอนแรกไม่ชอบกินเลยทุกคนแบบที่มันแบบ ม้วนๆมาแล้วใช่ไหมแต่คือตอนนั้นนะไปวันไร่ขิงแล้วซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยมันอร่อยอยากกินอีก
ขออีกทีดิ
เฮ้ยมันอร่อยอยากกินอีก
เหมือนเป๊ะ
ไม่นี่
อันนี้จะเป็นแบบมีหัวใช่ไหม
ใช่แล้วถั่วลิสงเนาะ นี่ยืดๆเลยจ้ากะละแมมาจ้ายืดๆเลยจ้า
เหนียวหนึบอร่อยค่ะ
อร่อยนะ
โอ้โห
แต่ว่าเมื่อกี้ชิมแล้วตอนที่ที่ร้านให้ชิมก็คือแบบว่าดีมาก
ยิ่งกว่าชีส ช่วยหนูถือหน่อย
แม่มัวแต่มอง
ไม่ <laughs> ถือที่แบบว่าอย่างนี้ โอเคค่ะเรียบร้อย
โอ้โหเป็นไงบ้าง
ยืดยืดยืดหน่อย
โอ้ยืดไปชิ้นเลยอ่ะขอยืดกว่านี้อ้าว
อืมอันนี้แต่อร่อยนะมันเหนียวๆอ่ะ
อืมใช่หนึบดี
รสชาติเป็นไง
ก็กะทิ
หวานมัน
กะทิใช่ไหม
ข้าวหวานมันแล้วก็มีถั่วกรุบ
อืม
ถือว่าแบบไม่หวานจะเลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
ๆถ้าหวานกำลังดี
ไม่แข็งไปเหนียวไป
อืม
แปลว่าร้านนี้เด็ด
ได้อร่อย
นี่นะคะ
ปิ้วปิ้ว
อร่อยไหมแม่
อร่อยค่ะ
อร่อย
แม่ซื้อมาสามห่อสามห่อร้อยได้เยอะด้วย
ใช่ อืม
ดูความแซ่บ <laughs> แม่ก็คือดึงออกมาจากถุงไม่หยุด
อร่อยนะ
ใช่
เออ
หนึ่งกลางทะเลโอ้โหใช่เลย
ก็อร่อยไง อืม แล้วยืดนะ
อ่าฮะแม่ขายดีมาก
หยุดหยุด
ส่วนพ่อก็นั่งเงียบๆเอายำไข่แมงดาไปไว้ตรงหน้าแล้วนะคะ
อร่อยอร่อย ไข่เขาแน่นมากเลยเนาะ งึบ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 เลยอะ
ใช่ จริงแถมได้เยอะด้วยนะคะ
น้ำก็อร่อยแม่
ลาเบอรี่
โอเค
ถือว่าโอเคนะที่นี่
แล้วทำไมต้องอยู่ห่างกันแล้วฟิล์มแบบว่าไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนก่อน
มานั่งแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
และนี่นะคะก็จะเป็นคลิป1วันที่ชะอำของน้องฟิวนะคะก็จะประมาณนี้เลยส่วนใหญ่นะคะน้องฟิวเนี่ยก็จะมากินนะคะทุกคนแล้วก็มาดูว่าวนี่เลยก็จะมีหลายแบบแบบนี้เลยนะคะทุกคนถ้าใครอยากดูเนี่ยมาที่ชะอำไม่มีแล้วนะคะทุกคนเพราะวันนี้ที่น้องฟิวมาเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วนะถ้าใครอยากดูนะคะก็ต้องไปดูที่พัทลุงนะคะทุกคนนี่เลยแล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนอยากให้น้องฟิวทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมเม้นไว้นะคะทุกคนและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย